สวัสดีครับ ผมปอน Enkronidus วันนี้ผมจะมาสอนลูกเล่นอื่นๆของ Powerpass แล้วก็ Around ในแบบลงช่องนิ้วเดิม 2 แบบครับ คือแบบไม่มีรอบหมุนนะครับ แบบแนว Tipped Charge แล้วก็รอบหมุน 0.5 แบบประเภท Dual Pass ครับ ก่อนอื่นครับ ถ้าคุณสนใจการควงปากกาครับ คุณสามารถกดติดตามได้เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปสอนควงปากกาหรือสอนเล่นโยโย่ได้ในทุกอาทิตย์ ซึ่งคุณสามารถทำตามแล้วก็อัปโหลดเพื่อนๆได้ครับถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ โดยคอนเซปต์แรกที่เราจะมาดูกันครับ อันนี้ผมเห็นจากคลิปของ Blue Spinner จากเบลเยียมนะครับ โดยเราจะนำแนวคิดของ Tipped Charge หรือว่าไอ้ท่าเด้งไปเด้งมาอยู่ที่เนี่ยมาใช้ครับ เรามาดูตัวอย่างแรกกันเลยครับ จะได้เห็นภาพไปพร้อมๆกันนะครับ โดยเราจะเริ่มจาก Powerpass ครับ เราจะใช้แรงดันที่เหมือนกัน แต่ว่าพอเราเริ่มดันไปแล้วครับ เราจะยกนิ้วชี้ขึ้นมาคั่นนะครับ เพื่อหยุดปากกาไว้ครึ่งท่าครับ คล้ายๆเวลาเราทำ inverse Powerpass ซึ่งตัวนี้ครับเราจะเห็นว่าปากกามันไม่มีรอบหมุนนะครับ อาจจะหมุนแค่ประมาณ 0.25 รอบนะครับ เป็นครึ่งของครึ่งรอบอีกที แล้วก็กลับมาที่เดิม แล้วก็ถ้าอาจจะดูต่างไปจากการชาร์จธรรมดาเลย 1 รอบไม่เท่าไหร่ครับ แต่ว่าก็จัดเป็นลูกเล่นอย่างหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็ ลองดูในแบบในคอมโบนะครับ จะเห็นว่าหน้าตามันแตกต่างนิดหน่อยนะครับ ใครสนใจก็ ลองเอาไปทำดูได้ เรื่องอื่นๆที่ผมอยากจะยกตัวอย่างครับ เช่นทำจากช่องนิ้วโป้งชี้นะครับ เราจะปล่อยให้ปากกาลอยๆอยู่นิดนึงครับ ก่อนที่จะกลับมาจับปากกาดังภาพนะครับ ในคอมโบก็จะหน้าตาแบบนี้ หรือว่าจะดีดจากแบบ Around หรือว่าจะแบบ Mirrored Powerpass นะครับก็ได้ อย่างที่บอกคือรอบหมุนมันจะไม่มีนะครับ เหมือนเราปล่อยปากกาด้วยวิธีใดสักที่หนึ่งแล้วก็เปลี่ยนใจตอนครึ่งท่าครับ ต่อมาจะเป็นแบบรอบหมุน 0.5 ครับ โดยวิธีที่เราจะทำนะครับ จะเหมือนตอนทำ Dual Pass แต่ว่าเราจะเปลี่ยนแรงต้น ตอนที่เราดันจาก Powerpass เป็นอย่างอื่นแทนครับ เช่นจาก Mirrored Powerpass ครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ก็จะเหมือนเดิมครับ คือเราจะต้องจับปากกาให้ถูกจุดถึงจะสามารถทำรอบถัดไปได้ แล้วก็ค่อยๆฝึกทีละรอบ แล้วก็ทีละช่องนิ้วนะครับ เผื่อว่าเราจะเอามาเชื่อมกันได้ในแบบของเรา แบบหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำครับ คือเป็นการดันแบบ around ปกติเลย แต่ว่าเราจะตะแคงหน้ามือขึ้นหน่อยๆ แล้วก็รับที่เดิมนะครับ ปากกาจะหมุนครึ่งรอบครับ แล้วก็ จัดเป็นอีกท่านึงครับที่มีลูกเล่นที่น่าสนใจ แล้วก็สามารถเอามาใส่ในคอมโบได้จริงครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันในอาทิตย์หน้าครับ โดยคอนเซปต์แรกที่เราจะมาดูกันครับ อันนี้ผมเห็นจากคลิปของ Blue Spinner จากเบลเยียมนะครับ โดยเราจะนำแนวคิดของ Tipped Charge หรือว่าไอ้ท่าเด้งไปเด้งมาอยู่กับที่เนี่ยมาใช้ครับ เรามาดูตัวอย่างแรกกันเลยครับ จะได้เห็นภาพไปพร้อมๆกันนะครับ โดยเราจะเริ่มจาก Powerpass ครับ เราจะใช้แรงดันที่เหมือนกัน แต่ว่าพอเราเริ่มดันไปแล้วครับ เราจะยกนิ้วชี้ขึ้นมาคั่นนะครับ เพื่อหยุดปากกาไว้ครึ่งท่าครับ คล้ายๆเวลาเราทำ inverse Powerpass ซึ่งตัวนี้ครับเราจะเห็นว่าปากกามันไม่มีรอบหมุนนะครับ อาจจะหมุนแค่ประมาณ 0.25 รอบนะครับ เป็นครึ่งของครึ่งรอบอีกที แล้วก็กลับมาที่เดิม แล้วก็ถ้าอาจจะดูต่างไปจากการชาร์จธรรมดาเลยหนึ่งรอบไม่เท่าไหร่ครับ แต่ว่าก็จัดเป็นลูกเล่นอย่างหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็ ลองดูในแบบในคอมโบนะครับ จะเห็นว่าหน้าตามันแตกต่างนิดหน่อยนะครับ ใครสนใจก็ ลองเอาไปทำดูได้ เรื่องอื่นๆที่ผมอยากจะยกตัวอย่างครับ เช่นทำจากช่องนิ้วโป้งชี้นะครับ เราจะปล่อยให้ปากกาลอยๆอยู่นิดนึงครับ ก่อนที่จะกลับมาจับปากกาดังภาพนะครับ ในคอมโบก็จะหน้าตาแบบนี้ หรือว่าจะดีดจากแบบ Around หรือว่าจะแบบ Mirrored Powerpass นะครับก็ได้ อย่างที่บอกคือรอบหมุนมันจะไม่มีนะครับ เหมือนเราปล่อยปากกาด้วยวิธีใดสักที่หนึ่งแล้วก็เปลี่ยนใจตอนครึ่งท่าครับ ต่อมาจะเป็นแบบรอบหมุน 0.5 ครับ โดยวิธีที่เราจะทำนะครับ จะเหมือนตอนทำ Dual Pass แต่ว่าเราจะเปลี่ยนแรงต้น ตอนที่เราดันจาก Powerpass เป็นอย่างอื่นแทนครับ เช่นจาก Mirrored Powerpass ครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ก็จะเหมือนเดิมครับ คือเราจะต้องจับปากกาให้ถูกจุดถึงจะสามารถทำรอบถัดไปได้ แล้วก็ค่อยๆ ฝึกทีละรอบ แล้วก็ทีละช่องนิ้วนะครับ เผื่อว่าเราจะเอามาเชื่อมกันได้ในแบบของเรา แบบหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำครับ คือเป็นการดันแบบ around ปกติเลย แต่ว่าเราจะตะแคงหน้ามือขึ้นหน่อยๆ แล้วก็รับที่เดิมนะครับ ปากกาจะหมุนครึ่งรอบครับ แล้วก็ จัดเป็นอีกท่านึงครับที่มีลูกเล่นที่น่าสนใจ แล้วก็สามารถเอามาใส่ในคอมโบได้จริงครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันในอาทิตย์หน้าครับ